สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อพี่น้องสู่ทุกคน แซ่บอีกแล้วพี่น้อง แซ่บอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องครับ มาพี่น้อง มื้อนี้ลาบเทาพี่น้องเนี่ย ใส่หอยเซอรี่ ใส่ถั่ว ใส่มะเขือ มาพี่น้อง ใส่ครับ หอมพี่น้อง หอมตะไคร้ หอมผักแพว แซ่บครับพี่น้อง ใครมาเห็นคลิปนี้พี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเบิ้มกินแซ่บด้วยครับพี่น้อง เมนูอาหารอีสานครับ สดพี่น้อง สด โอ้ เดี๋ยวเอาพริกหน่วยมานำมื้อนี้ นี่ครับ ใส่บักถั่วไปบ่หลายพี่น้อง เสียงผาดบอลพี่น้องดังครับ มาพี่น้องเนี่ย ใส่มะเขือใส่หอยมันนะผม คำใหญ่เต็มบ่วงครับ เพื่อพี่น้องครับ แซ่บครับพี่น้อง มื้อนี้ฟักเทากันครับ ต้มน้ำปลาร้าน้ำปลาแดกพี่น้อง หวดมันมาเลยครับ มันก็จะออกสีเขียวๆ ออกเทานะครับ ผ่านมาเห็นคลิปด้วยพี่น้อง ฝากพี่น้องคอมเมนต์มานะครับพี่น้อง ว่าอยู่ในประเทศ นอกประเทศ เหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง ส่วนผู้กินพี่น้องอยู่มุกดาหารคือเก่าครับ ผู้เดิมผู้เก่าพี่น้อง เบิ้มกินแซ่บพี่น้อง ผมขอโทษด้วยพี่น้อง ผมบ่เคยกินเด้อพี่น้อง คนเมืองคนกรุงนะครับ คนภาคกลาง อยากแซ่บเด้อพี่น้อง อยู่ร้านสแต็กแดกตับพี่น้อง พี่โป่งล่างเพิ่น โอ้ มีครับ นี่เนาะ ได้มะเขือคืนพี่น้อง ได้มะเขือคืน โอ้ แซ่บกว่านี้พี่น้อง สุดท้ายนะพี่น้อง เอาส่ำอิ่มเนาะครับพี่น้อง เอาส่ำกินได้พี่น้อง จะกินหลายเกินครับ กินบ่ได้พี่น้อง อ่ะ สุดท้ายครับพี่น้อง เอาพี่น้อง บ่เบิดต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง <laughs> เอาส่ำกินได้เนาะครับ มื้อนี้ครับ เบิ้มกินแซ่บก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องอีกทีนึงครับ สำหรับกิริยาท่าทางครับในการกิน ถ้าบ่สุภาพประการใดครับ มื้อนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับ มื้อหน้าสิหาแนวแซ่บๆ มาสู่พี่น้องกินใหม่ครับ มื้อนี้ สวัสดีครับ